จะไม่ให้ยกตำแหน่งคนหลงแฟนให้พ่อหนุ่มแบรี่ณเดชน์คูกิมิยะเขาได้ไง ก็นับวันยิ่งออกตัวหวานหยอดน้องย่าญาญ่าอุรัสยาไม่หยุด ล่าสุดน่ะฮีก็ส่งคอมเมนต์หวานไปแสดงความเป็นเจ้าของอุ๊ยไปอ้อนสาวญาญ่าที่กำลังลันลาอยู่ที่ฟาร์มดอกไม้สีแดงสดกับคุณแม่ปลาที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ผ่านอินสตาแกรมว่าคิดถึงจังเลยอยากเป็นดอกไม้จังโอ้โหหวานขนาดนี้เล่นเอาแฟนคลับปลื้มปริ่มหัวใจแทบวายกระหน่ำกดไลค์คอมเมนต์ของพี่แบร์ทะลุ 8,000 ไลค์แถมยังคอมเมนต์แซวกันรัวๆไม่มีหยุดเชื่อแล้วว่ารักมากจริงๆ ใกล้จะถึงวันวิวาห์แล้วว่าที่เจ้าสาวก้อยรัชวินก็เลยมีโมเมนต์สุดประทับใจที่ก๊วนเพื่อนนิเทศจุฬากว่า 30 คนรวมตัวจัดปาร์ตี้สละโสดให้ด้วยการปิดรีสอร์ทดังที่เกาะเสม็ดและนาวสาวก้อยน้ำตาไหลด้วยความปลื้มใจส่วนงานฉลองวิวาห์กับว่าที่คุณสามีตูนอาทิตย์วราในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้สาวก้อยบอกว่าพร้อมเกินร้อยกับการต้อนรับแขกที่เชิญมาถึง 1,000 คนค่ะ
มันเหมือนจะเป็นงานของเราแค่สองคนนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันเป็นงานขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบ ที่เหมือนสนับสนุนเรารักเราพ่อแม่พี่น้องครอบครัวทุกคนได้แบบเหมือนมาอยู่รวมกัน สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แค่ก้อยกับพี่ตูนนะคะมันคือเพื่อทุกคนจริงๆอะไรเงี้ย
งานในครั้งนี้ดูอลังการ
อุ๊ยต้องไปเห็นวันงานค่ะตอนนี้ก้อยก็ยังบอกไม่ได้เพราะก้อยก็ยังไม่เห็นภาพทั้งหมดว่ามันจะออกมาเป็นยังไงใช่
เรียกว่า พี่ตูนทุ่มงบเต็มที่ครั้งนี้
ต้องถามเขาค่ะใช่ <laughs> คือในส่วนนั้นนะก้อยไม่ได้เป็นคนดูเท่าไหร่ก็จะเป็นฝั่งแบบในการจัดการ
ถึงจะอึกอักไม่ยอมเรียกแฟนเต็มปากเต็มคำซักทีแต่พอถามว่าหวานใจอย่างสาวใหม่ดาวิกาที่แต่งชุดไทยจัดเต็มไปร่วมงานลอยกระทงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาน่ะสวยถูกใจหรือเปล่าพระเอกหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ก็ไม่รอช้าสวมวิญญาณคนขี้เอาใจชมเปาะว่าสาวใหม่สวยทุกลุคไม่ว่าจะใส่ชุดอะไรก็ดูดีไปหมดเลยจ้า
แต่ผมพูดจริงๆเขาสวยจริงๆครับฮะ
มาจากใจเลยค่ะ
ใช่ครับสวยเอาสวยเนาะก็มีบ้างแต่ผมก็เห็นในแบบสื่ออะไรเงี้ยครับทางโซเชียลที่เขาลงอะไรเงี้ยว่าเห็นแล้วโอ้โหสวยอะไรเงี้ยครับ เขาเป็นคนแต่งชุดไทยแล้วขึ้นมากถ้าเป็นตอนสมัยเรียนรดชอบลุกนั่งเพราะว่ามันจะเป็นการแบบเหมือนออกกำลังกายแล้วก็ร่างกายมันจะแข็งแรง
ลุกลอลิงสระอุคอควาย
ลุก อ๋อ อ๋อลุกอ๋ออ๋อครับผม ได้ทุกลุคนะเขาก็แบบเหมือนแบบทุกอย่างที่เขาแต่งไม่ว่าจะเป็นลุคแบบไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าอะไรที่เหมาะกับเขาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะเลือกแบบสิ่งที่แบบออกมาแล้วดูดีไปหมดทุกครั้งอะไรเงี้ย
ชมผ่านตัวหนังสือหรือว่าเฮ้ยเราเคยชมต่อหน้าอะไรอย่างงี้ไหมคะเวลา
ก็ชมไปหมดอะครับครับว่างก็ชมอะไรเงี้ยครับ
ชมไปเรื่อย
<laughs> ก็ชมแบบถ้ามันสวยหรือว่ามีอะไรที่แบบเอ้ยดีนะอะไรเงี้ยก็จะบอกเขา
ไม่ใช่แค่สาย spoil แต่หนุ่มเต๋อเขายังเป็นสาย support ด้วยเพราะล่าสุดสาวใหม่ไปซื้อที่ดินเพื่อเตรียมสร้างบ้านหนุ่มเต๋อก็ยังเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญให้หวานใจด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ